เฮ็ดหยัง
ค่อยฟัดเข่าเอาขี้เหงื่อออก
บาดพ่อบ้านพ่อเรือนตัวนี้พ่อบ้านดิฉันสมชื่อเลยว่ะ ฮะ
ขี้เหงื่อออก
ทุกๆคนมาเบิ่งเด้อเงยหน้าเบิ่งแหน่
อืม
พี่น้องเฮาก็สิอยากเห็นเด้อ
เอาไปเก็บขี้เหงื่อ เก็บขี้เหงื่อเนาะสิเงยหน้าได้จั่งใด
แม่นบ่ แม่นบ่ตายคักตัว เก็บขี้เหงื่อติใส่ละถังข้าวอะ
อืม นี่ล่ะ ได้ทางเขาตากแดด
ตากแดดบ่ ถังข้าวตากแดดพี่น้องตากแดดหน้าบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบ่อยู่
อืมก็ต้อง
นั่นเห็นบ่เพื่อนบ้านบ่อยู่เฮาก็ยึดเลยแบบนี้ <laughs> เพื่อนบ้านว่า <laughs> เฮาก็เลยไปตากได้
อ่ะพี่น้อง
ว่า เก็บตั้งแต่
นี่แหละเก็บกาก
เว
เก็บกากเขาเก็บขี้เหงื่อ
เวลาเวลาหุงจั่งบ่ยากแม่นบ่
เวลาหุงจั่งบ่ยาก
หุงเลยแม่นบ่
อืม
อันเวชั่วโมงเร่งด่วนวินาทีเร่งด่วน
อืม
จวดจ๊าดเลยแม่นบ่ คืองามแท้ข้าวโอ๊ย
เอามันจะบาดแม่เนาะ
ป๊าดจันพานเฮ็ดนาเองบ่
เฮ็ดเองอะเนาะ
โอ้ติ ถ้ามีคนขอซื้อสิขายแหน่บ่เนี่ยข้าวอะเป็นตาแซ่บคักแท้
เอา
<laughs>
เอาไว้กินบ่ขายดอก
เอาไว้กินบ่ขายดอกเนาะอืม
มันบ่มีหยัง
ข้าวแซ่บเด้อนี่โอ้เบิ่งข้าวแหน่เม็ดข้าวเรียงกันเลยพี่น้องเฮ็ดนาเอง
อืม
พ่อบ้านเฮ็ดนาเองว่าซั้น อืม เอ้ยฟัดข้าวพู้นเด้เพิ่นน่ะ
เก็บขี้เหงื่อทุกคน
ฟัดเอาขี้ขมูมันออก ขี้ขมูมันออกเก็บไว้ได้โดน
เก็บกากมันพร้อมขี้เหงื่อพร้อม
ปาดเว้าแหน่ติล่ะพี่น้องท่าฟังอยู่
เอาก็เก็บอยู่เนาะ
<laughs> ตั้งใจกะด้อ
ตั้งใจเก็บขี้เหงื่ออยู่
<laughs> ตั้งใจคักตั้งใจแหน่พี่น้อง
อืม
โอ้ย
ใกล้สิได้แล้วนะ
ใกล้สิได้แล้วบ่ ใกล้แล้วแม่นบ่
ใกล้สิเบิดแล้วเอาพอประมาณนั้นล่ะทุกคน บ่ได้เอาออกเบิด
นั่นเด้นั่นเด้ใต้มือนั่นเด้บ่แม่นกากข้าวบ่เออนั่นล่ะ
อันนี้เม็ดขาว
อ๋อแนมไปแต่พี่ยังเห็นอยู่ตาดีว่าซั่นสี่ตาพี่น้องแม่สมก็ได้ เอ้าโอ๊ยเม็ดข้าวคืองามแท้เฒ่า เบิ่งใกล้ๆได้บ่เอ้า
บ่ต้อง
ฟัดๆอีกแหน่ฟัดอีกแหน่ฟัดๆเออปื๊ดจ้ะ อ๋อป๊าดเม็ดข้าวสวยเลยเด้อพี่น้องเอ้ย หุงออกมาหอมกุนๆเลยแล้ว
หอมหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิว่าซั่น
อืม
จ้ะพี่น้อง
อ่ะเนี่ยละบัด
เอ้อคักแน่คักแน่ตัวบัดนี้คักแน่คักแน่
เราจะได้ไปเทลงถังกัน
เอาไปเทไปพาไปไปเบิ่งในถัง
ฮะ
แดดเด้อพี่น้อง ย่างนำก้นเพิ่นเนี่ยเห็นหลังเพิ่นเด้บัดนี้ไวๆ แดดเด้อค่ะสะท้อนแสง เทดีๆอย่าให้มันเหี่ยเออเอามือจับใส่ นั่นล่ะ นั่นล่ะ ไป
ค่อยฟัดไปเรื่อยๆ เก็บกากออกนะเนี่ย
ค่อยฟาดเอาขี้ขโมยมันนั่นล่ะพี่น้องเป็นละอองเขาเฮามันจั่งสิเขาจั่งสิ
มันเป็นฝุ่น
มันจั่งสิบ่มอดแม่นบ่
นะมาตักเอาอีก
ตักอีกบ่ ย่างนำก้นเพิ่นพี่น้อง
ตักเอาอีกก่อน
นี่เดี๋ยวมันจะสมสิฟาดเองดอก อ้าว คลิป
ก็เนาะจำจำอะไร
คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละ
เอาละพี่น้องบ๊ายบายครับอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ
พ้อกันคลิปหน้า คลิปฝัดข้าวกลับไปนี่
คอมเมนต์ตีส้มเด้อไปแล้วครับ